วันนี้แคนน่อนไปไหนครับ แคนน่อนมาเที่ยวแม่กำปองครับผม
ตอนนี้ถ่ายพร้อมกันไม่ได้แล้ว
ตอนนี้เรามาแม่กำปองนะครับ ถึงแล้วแม่กำปอง อากาศดีดี เออเขาหนาวให้เราแล้วเขามีอากาศหนาวให้เราแล้ว
นอนแคนน่อน โอ้โห แคนน่อน แล้วคนนี้นะคะ
คนนี้ชื่ออะไร
นิชา คนนี้นิชาค่ะ อากาศดีมากๆ อันนี้เป็น ไทยากิ นะครับ น้องแคนน่อนมาเที่ยวแม่กำปองครั้งแรกนะครับ
นี่มองนี่
เราจะไปที่ข้าวซอยตรงนี้ นะครับ บ้านกอยใจ อันนี้เป็นน่าจะเป็นโฮมสเตย์นะฮะ
อ้าวหนูน่ารัก
โรงแรม นี่นี่น้ำ ใช่ใช่ นี่นะฮะ ร้านอยู่ตรงนี้ ร้านดังลุงกู๊ดป้าเป้ง ร้านกาแฟนะฮะ ยอดฮิตเลย มุมยอดฮิต ใครมาก็ต้องถ่าย ร้านข้าวซอย อันนี้เป็นแหนมแบบแหนมย่าง แหนมหมูใช่ไหม ข้างใน อ๋อ ข้างในเป็นหมู อ๋อ นี่นะครับ มีไส้อั่วด้วย โอ้ย น่ากิน เออ สั่งไปกินข้างบนได้ ครับผม นะฮะ ใครหนาวไม่พอ นี่ครับ หนาวหนาว
เหรอ
เพราะว่ามันแพง แต่มันแพงแต่ว่ามันอร่อยจริงอร่อยจริง
นี้เป็น ข้าวซอยไก่
อืมหอมมากเลย น่าทานมากเลย
ก็ อันนี้เป็นน้ำเงี้ยว
อันนั้นอะไรอะคะ
อันนี้เมนูอะไรครับพี่แว่น
ใบเหลียงไม่ใช่ใบเหลียงเขาเรียกใบอะไรนะใบ
อ๋อใบเหลียงใบเหลียง
ผัดใบเหลียง
ไม่ใช่
ใบเหลียงผัดไข่ปะ
ใช่น่าจะใช่มั้งไม่รู้เขาเรียกใบอะไรนะ
เชียงดาวอะไรผัดไทย
ใบเชียงดาว
อ๋อ ผัดเชียงดาว อ๋อ เดี๋ยว โอ้โห
ตามภาพเหมือนใบเหลียงเลย
อร่อยไหมฮะ
ยังไม่ได้ทานเลยครับ
อ๋อย อ๋อ <laughs> มา มาร้านข้าวซอยกินกะเพราหมู
อ้าวต้องแบบชิมทุกที่
โอ้โห จะได้รู้ว่าผ่านไม่ผ่านใช่ไหมพี่
ตักเลยไม่เอาเลย
นะเนี่ย
อันนี้คือได้ใช่ไหม
กินเลยตักเลยตักเลย
ตักเลย
เดี๋ยวปรุงยังไม่ปรุงพริกใส่เลย เอาที่ต้องใส่นี่เนาะ
มันคืออะไรเนี่ย
อันนี้ อันนี้น่าจะเป็น แหนมหมูย่างใบตอง อันนี้คอหมูย่าง จะได้รู้เป็นไง
เอาผักมานี่ ยังไม่ผัก
โอ้ไม่ไม่ค่อยใส่พี่ปกติกินผักดองไม่ค่อยใส่
เอามะนาวเพิ่มไหม
อืม หมูหมู หมูก่อน อร่อย
ขายอะไรคะขายอะไรคะ
ขายกาแฟครับ
ขายกาแฟและเบเกอรี่
อ๋อกาแฟและเบเกอรี่
ขายกาแฟขายเบเกอรี่นะครับ
ใช่
กาแฟนี่เป็นกาแฟจาก
ท่านใดที่มีต้องการก็
อิตาลี แล้วก็
นะครับ
อ่าเครื่องชงกาแฟจากขั้วโลกเหนือ
อ่า
อ่ามาสร้างเอกลักษณ์ให้กันแล้ว
ใช่เดี๋ยวรอกินเบเกอรี่อร่อย
ไอ้ import นี่จากอ่าฝรั่งเศส
ใครทำทำเอง อ๋อพี่ขวัญทำด้วย
เอ้ ย
ข้าวซอยซอยใจนี่นะแม่คำปอง
เมื่อกี้นี้เราไปจัดข้าวซอยมาแล้ว
ร้านนี้ผมการันตีผมให้สิบเลยนะครับ
ใช่ไหมเราไปกินข้าวซอยกันมาเป็นไงฮะเมื่อกี้
ข้าวซอยอร่อยผัดกะเพราอร่อย
อร่อยมาก
นะชอบเนาะโอเค
แล้วก็
ถือว่าผ่านนะฮะเป็นไงข้าวซอยขนมไอ้น้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยวน้ำเงี้ยวเด็ดถือว่าเด็ด
ดาวครับผัดผัดผัดผักเชียงดาวก็อร่อยฮะ
อ๋อเป็นไงคะซุปกระดูกหมู
แล้วก็มีคอหมูย่างอร่อย
เยี่ยมอร่อย
อร่อยเดินหนีค่ะ
ย่างแบบธรรมชาติย่างใบตองครับอร่อยครับ
อร่อยมากจนเดินหนี
ไป
แล้วก็มีอารมณ์ดีด้วยที่
อันนี้เรามาที่ร้านกาแฟนะครับลุงพุทธป้าปิง
อากาศดีครับท่านใดมีโอกาสก็
อ่าคนมาที่นี่ต้องมานะฮะ เชิญครับ
มาเที่ยวแม่คำปองนะครับชวน พ่อแม่พี่น้องมากันนะครับแต่วันนี้ผมมากันแบบ ช่างภาพมือหนึ่ง
เอา อ่าลาเต้ร้อนแก้วหนึ่งครับ แล้วก็เอสเย็นแก้วหนึ่งครับ ไหนอะอันนี้เหรอมันเป็นคอนเฟกอะเอาไหมล่ะ เจ้าก็ซื้อ
เนี่ย
ใช่ไหมต้องเป็น ต้องเป็นน้ำพริกหนุ่มอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่น้ำพริกหนุ่มกับแคบหมูไร้มัน
อืม
พร้อมกับไส้อั่ว
คนเยอะตลอด แถวเลยคือขับรถขึ้นมาเนี่ยคนแบบ แน่นมาก
ขนมปังปิ้งหมดฮะ
นี่ขนาดวันอาทิตย์นะครับ
ขนมปังปิ้งหมดเนี่ยคือขนมปังที่ไม่มีไส้นะครับแล้วก็ไม่ไม่มีขนมปัง
นี่นะครับ บรรยากาศที่เปลี่ยนไป ร้านค้าเกิดขึ้นเยอะมากตอนนี้ข้างบน นี่ มีร้านน้ำแม่กำปองด้วยนะฮะ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยว ก็จะมีลูกชิ้นไส้อั่วมีละทางนะมีตลอดตลอดทางเลยนะไส้อั่ว แล้วก็นี่จะเป็นร้านขายของที่ระลึกนะครับเพื่อนๆอืม จริงๆเส้นทางการเดินตรงนี้ในย่านนี้มันจะไม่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 ไกลเท่าไหร่ แต่ว่าเราเรามาแล้วแบบ ได้บรรยากาศเนาะ อากาศเย็นๆ เดินสบาย ไม่ร้อนนะฮะ ไม่ร้อน ขนาดยืนกลางแดดยังไม่ร้อนเลย เพื่อนๆ นี่บ้านพักสองตายายนะ ไข่ปาล์มน่ากินมาก เพื่อนๆดูดิ เอาไข่ปาล์มดีกว่า ไข่ปาล์ม มีรังผึ้งด้วยวันนี้ ตัวขนมผึ้ง มีไหมไข่ปาล์มไปไหนแล้วเอ่ย ไม่มีอ่ะ มีแต่แหนมหมู ไข่ปาล์มเหมือนจะหมดแล้วนะ มีรถขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ ไม่ขาดสายเลย